มาที่สวนนันทนานะครับจังหวัดขอนแก่น
มาซ้อมอยากเล่นอยากเล่นแม่
เป็นอาณาจักรของธรรมชาติแล้วก็ธรรมะด้วยนะครับ
อยากเล่น
ธรรมชาติแล้วก็ธรรมะพร้อม
อ่ะโต๊ะจีนออกเลยเด้อออกซาเด้อ
คือหิวเขา เอาเอาโคกมาก่อน
โต๊ะจีนจะคนช่วยไหม เอาคนช่วยบอกแม่เลยเด้อ
ทยานแบบธรรมะมีปูพญานาคใส่ล่ะ ปูพญานาคอยู่พุ่นเนาะ
ราชดำเนิน อ่าผมไม่มีค่ะผมไม่มี
แมนบอกปูพญานาคนะครับแล้วก็มีคาเฟ่แล้วก็มีสวนมีต้นไม้แต่
ถ่ายรูปก็ไม่เห็นผมค่ะ เป็นเพื่อน
คือ
เดียวครบเลย
เออ มาหมองเดียวครบเลยมูลค่าแบบในการก่อสร้างนี่คือประเมินบ่ได้นะครับหลักพันล้านนะครับทั้งอาคารแล้วก็อื่นๆนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของแม่เจ้าของสวนนะครับ แม่ติ๋ม ขอบคุณมาก เป็นงานภายในนะครับเป็นงานวันเกิด สวัสดีครับผม นางนางรำนี่เป็นคนงานที่สวนพ่อแม่ แม่สบายดีไหมครับ ปล่อยลำอยู่สารคามครับ บ่ได้มาสองปีแล้ว
ไม่ใช่เพชรเมิดเมื่อได้กับแม่หนูมาเนี่ย
แม่ติ๋มก็เป็น เอ บี ด้วยนะครับ แม่โออยู่โรงพยาบาล แม่โอ คอยไปดูที่ที่แม่ส่งบอกอ่ะมันมีแค่สองงาน แต่ถ้าซื้อไร่เขาจะขายเจ็ดหลัก
เอาของแม่แถวนี้เอาของแม่ป่ะ
เอา
แถวนี้แถวนี้
ยังไงไม่อยู่นะแม่
เดี๋ยวจัดให้
แม่ มันก็อยู่ในซอยลึกอยู่เลยที่ที่แม่หาให้
เลิกเลิกตำหนิมาเลิกตำหนิมา
ไม่คือ คือถ้าลึกแล้วมันมันเป็นแบบนี้มันไม่เป็นไรแต่อันนั้นมันเหมือนกับเป็นชุมชน
โอเค
ค่อนข้างที่จะแออัด เป็นบ้านหลังเล็กหลังน้อยอะนะแม่ แม่แม่จะเปิดจัดงานเปิดอย่างเป็นทางการไหมนี่พอเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์
ยังให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยเปิด ตอนนี้ไง
ตอนนี้แต่ถ้าใครมาอยากมาไหว้ก็มา
ตอนนี้ก็มาได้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 
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเต็มรูปแบบนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากมาไหว้
ไหว้ปู่มาไหว้ปู่ได้
ไหว้ปู่พญานาคก็สามารถมาได้ที่สวนนันทนานะครับกดใน จี พี เอส เจอเลย
พี่บอยอนุญาตให้ถ่ายรูปเนาะ ถ่ายรูปเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวให้พี่ไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวเขาถ่ายทุกคนถ่าย
เออ ได้ได้ครับ แม่แม่คาดว่าอีกประมาณสักปีเปิดเป็นทางการนะร้านคาเฟ่แล้ว ประมาณสองปี